ลืมรหัสผ่านเข้าแอป True Money Wallet ลืมรหัสผ่านบัญชีทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับมีน้องๆหลายๆคนนะครับได้ดูคลิปเกี่ยวกับวิธีการกู้คืนบัญชี True Money Wallet นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเครื่องใหม่หรือว่าใช้เครื่องเดิมล้างเครื่อง หรือว่าไม่ได้ล้างเครื่องก็ตาม ได้มีการกู้บัญชีนะครับคือกดลืมรหัสนั่นแหละแล้วก็เขาก็จะให้ใส่อีเมลบ้างเลขบัตรประชาชนบ้างขอเลข โอ ที พี บ้าง โอ ที พี ก็ไม่ส่งมาบ้างนะครับซึ่งกรณีเหล่านี้ถ้าเราลืมแล้วเราไม่สามารถทำรายการได้เนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราติดต่อทางเจ้าหน้าที่ True Money Wallet เลยนะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมันนี่ ทรูวอลเล็ต ดอท คอม นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมก็ลืมรหัส เข้าบัญชี True Money Wallet ผมเดี๋ยวผมจะติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของ True Wallet ให้ทำการจัดการให้ว่าทำยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยครับไป ลืมรหัสเนี่ยสมมุติเราเข้าไม่ได้นะครับสมมุติผมเข้าหมายเลขผม อ่าเดี๋ยวผมใส่เบอร์ wallet ของผมนะรอรับ โอ ที พี ใช่ไหมแล้ว โอ ที พี มันก็ไม่ส่งแบบเนี้ย เราจำเบอร์ของเราได้ แต่เราเข้า รหัสของเราไม่ได้ โอ ที พี ก็ไม่ส่งมา สมมุติว่าใส่ไปแล้วตั้งค่าพินกันแล้วมันไม่ได้อีกอะลองแล้วมันไงมันก็ไม่ได้ ให้ไปที่ Google เนี่ยไปที่ Google เนี่ยนะแล้วก็พิมพ์ว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ทรู ทู wallet นี่ มันจะขึ้นเว็บไซต์ truemoney dot com นี่เห็นไหม มันจะขึ้นหน้าเว็บไซต์ truemoney dot com แบบนี้นะครับให้เราคลิกเข้าไปที่ตรงนี้ บริการ Live Chat นะครับ เรากดแชทเลย นะกดเชื่อมต่อเข้าไป เขาบอกว่าเดี๋ยวจะถึงคิวเราเมื่อไหร่นะครับ เขาจะบอกว่าสวัสดีคุณลูกค้านะครับกรุณา รอคิวอันดับที่สิบสี่นะครับเราก็ เตรียม ข้อมูลของเราให้พร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับแต่อีเมลเราลืมแล้วล่ะ อีเมลเราลืมนะแต่เราเลขบัตรประชาชนเราไม่สามารถที่จะลืมได้นะครับเพราะว่ามันมีอันเดียวนะครับถ้าไม่มีก็ต้องบัตรประชาชนหายก็ต้องไปขอใหม่อ่ะ นะ รอคิวไปก่อน โอเคครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ติดต่อเจ้าหน้าที่ True Money Wallet แล้วนะครับ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่พิมพ์เข้ามานะครับ ว่าต้องการยินดีให้บริการข้อมูลแบบนี้แบบนี้นะฮะ เราก็บอกไปเลยพิมพ์ไปเลยว่าลืมรหัส True Money Wallet นะครับ ที่เบอร์นี้เบอร์นี้นะครับ แล้วก็ลืมอีเมลด้วยครับนะครับ เราก็บอกเข้าไป อันนี้เขาบอกว่าทางนี้เจ้าหน้าที่นะครับ ชื่ออะไรกำลังสนทนากับคุณลูกค้านะครับ เขาจะถามชื่อเรา เราก็บอกชื่อของเราเข้าไปนะครับ บอกว่านาทีนี้ขออนุญาตสอบถามข้อมูลนะครับ ก็หมายเลขบัตรประชาชน แล้วก็วันเดือนปีเกิดคศนะครับ เราก็ดูจากบัตรประชาชนนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนก็คือเลขแถวบนนะครับ ก็คือเลขแถวบนเนี่ย เขียนว่าเลขบัตรประชาชนนะครับ มี สิบสาม หลัก เราก็พิมพ์ส่งไป แล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับ แจ้งปีคศ ถ้าเราแจ้งไม่ครบเนี่ยก็ไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องแจ้งครบให้ครบนะครับ ผมก็จะแจ้งไป วันเดือนปีเกิดปีคศที่อยู่แถวล่างนะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะ พอส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาจะถามว่าสะดวกทำรายการเลยไหมครับ เขาจะส่งลิงก์มาที่ โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ เขาก็จะส่งลิงก์มาให้ นะครับ ก็เป็นลิงก์ มาที่ข้อความ นี่ ลิงก์สำหรับตั้งรหัสผ่านใหม่นะฮะ เราก็กดเข้าไปที่ลิงก์เนี่ย แล้วก็ทำการกรอกข้อมูลตามขั้นตอน นะ ก็คือใส่ ใส่เลข เลขรหัสผ่านนะครับ ก็คือตั้งเป็นตัวอักษรแล้วก็ตัวเลขนะครับ พอตั้งรหัสผ่านเสร็จแล้วก็ใส่ โอ ที พี ก็สามารถกลับเข้าสู่ระบบ ด้วยรหัสผ่านใหม่ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไร หลังจากนั้นเราก็สามารถ กลับเข้าไป สู่ระบบ True Money Wallet นะฮะ เราก็สามารถเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ด้วยรหัสใหม่ได้เลยเรียบร้อยแค่นี้เองนะครับ ง่ายๆแค่นี้นะครับ โอเคสำหรับท่านใดที่มีข้อสงสัยนะครับ อยากสอบถามก็สามารถคอมเมนต์มาที่ด้านล่างคลิปนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดให้กับช่อง Thawornwadee creator ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ